นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาของวันนี้กันดีกว่าค่ะเชิญค่ะ นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อใหม่นะคะในเรื่องของการใส่ใจสุขภาพนะคะไม่ว่าในเรื่องของ สุขภาพในเรื่องด้านอะไรบ้างคะลูก เอาด้านจิตใจนะคะ ด้านอารมณ์ด้านอะไรอีก ร่างกายนะคะ ส่วนต่างๆเหล่านี้นะคะเราเรียกว่าสุขภาพนะคะเพราะว่าสุขภาพนั้นมันเกี่ยวข้องหลายอย่างนะคะไม่ว่าในเรื่องของอาหารการกินนะคะถ้าเรา รับประทานอาหารที่ครบหลักห้าหมู่นะคะดื่มนมที่มีประโยชน์ทุกวันก็จะทำให้ร่างกายของเราเป็นไงเอ่ย แข็งแรงนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือการออกกำลังกายนะอย่างน้อย สัปดาห์ละกี่ครั้งคะสามครั้งนะคะแล้วก็สมุดเล่มเสือเล่มเหลืองอย่าลืมนะคะสมุดเล่มเหลืองอาทิตย์หน้านำส่งคุณครูด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเป็นไงเอ่ยยังไม่เห็นเคยเห็นหน้าเห็นตาสมุดเล่มเหลืองเลยนะคะ ทุกวันพุธนะคะสมุดเล่มเหลืองก็คือสมุดอะไรคะลูก บันทึกเกี่ยวกับ บันทึกเกี่ยวกับอะไรเอ่ย กิจกรรมการออกกำลังกายของเด็กๆนั่นเองนะเด็กๆแต่ละคนออกกำลังกายเหมือนกันไหมคะลูก เอาไม่เหมือนกันอย่างพี่แตงโมชอบออกกำลังกายโดยวิธีอะไรเอ่ย เอาว่ายน้ำเอาพี่แตงโมก็ชอบว่ายน้ำ เอานะคะข้างหน้าบอกครูว่าชอบเตะบอลวิ่ง ปั่นจักรยาน เอาวิ่งแข่งทำอะไรอีกเอาเต้นฮูลาฮุกนะคะเห็นไหมคะกิจกรรมของเด็กๆแต่ละคนนั้น มีมากมายด้วยกันหลายอย่างนะคะแต่สิ่งที่เราจะพูดในเรื่องของวันนี้ก็คือในเรื่องของสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆของเรานั่นเองนะคะ อ่ะเด็กๆมาทราบความหมายกันสักนิดดีกว่าค่ะอ่านแล้วก็บันทึกพร้อมกันดีกว่าค่ะ
สิ่งแวดล้อมคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราแบ่งออกเป็นสองชนิด
อ่านี่ก็คือความหมายของสิ่งแวดล้อมนะคะ นะเด็กๆจดความหมายไปสักนิดดีกว่านะคะเด็กๆจะได้ทราบความหมายของสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่อยู่รอบๆตัวเราอย่างตอนนี้เด็กๆก็มองไปในห้องของเราก็มีด้วยกันหลายอย่างนะคะ นะคะไม่ว่าในเรื่องของอะไรเอ่ย สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราตอนนี้มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างเอ่ยเอามีโต๊ะมีเก้าอี้มีอะไรอีกเอามีแอร์ มีโทรทัศน์ มีไฟมีโต๊ะ มีคุณครูเอานะคะคุณครูพี่คุณกระดานดำเอามีเพื่อนนะคะมีเพื่อนนะสิ่งเหล่านี้เรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ แบ่งออกเป็นสองชนิดน่าจะเป็นอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆทราบไหมคะลูกสิ่งแวดล้อมประเภทที่หนึ่งคืออะไร เอานะคะมือบอกว่าสิ่งแวดล้อมทางสังคมและก็สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติคนอื่นล่ะคะคนอื่น สิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็นสองประเภทมีอะไรบ้าง เอข้างหน้าได้ไหมเอ่ยวิทยวัฒน์คิดว่าสิ่งแวดล้อมมีสองประเภทได้แก่อะไรบ้างคะลูก เอาสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมอะไรอีก ทางสังคม หรือว่าอะไรคะลูก เห็นภาพแล้วก็จะถึงบางอ้อเลย หรือว่าบางจะกลิงดี <laughs> นะคะถ้าเด็กๆดูนะคะสิ่งแวดล้อมเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือสิ่งแวดล้อม ที่มนุษย์ สร้างขึ้นกับสิ่งแวดล้อมที่ ธรรมชาตินั้นได้สร้างขึ้นมานั่นเองนะคะอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมที่ได้สร้างขึ้นมานะคะหรือว่าสิ่งที่มามีอยู่แล้วอย่างเช่นอะไรบ้างคะลูก สิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างบ้านเราก็คืออะไรเอ่ย ทะเลนะคะทะเลน้ำตกภูเขาต้นไม้นะคะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะเรียกว่าดอกไม้นะคะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะของบ้านเรานะคะหรือว่าก็เรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่ ธรรมชาตินั้นสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะโดยที่มนุษย์นั้นไม่ได้มีก็เรียกว่าแค่มีส่วนในการดูแลรักษานะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นคนสร้างมันขึ้นมานะคะ เด็กๆบันทึกไว้ด้วยนะคะสิ่งแวดล้อมที่หนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะธรรมชาตินั้นนะคะ สร้างให้ ก็เรียกว่าสิ่งแวดล้อมนั้นสวยสดงดงามนะคะแต่มนุษย์เป็นคน ทำลายนะคะทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างตอนนี้ก็มีข่าวอยู่นะคะเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับการบุกรุกนะคะทำลายป่านะคะหรือว่าบุกรุกพื้นที่ป่าป่าสงวนเพื่อไปทำอะไรเอ่ย เอามีตัดไม้ทำรีสอร์ทหรือว่าที่พักอาศัยนะคะที่เหล่านี้นะคะซึ่งเราก็ต้องดูด้วยว่าที่ตรงไหนนะคะที่เราจะเหมาะสมในการสร้างบ้านนะคะหรือว่าไม่ได้เป็นลุกในเขาเรียกว่าพื้นที่ป่าหรือว่าพื้นที่ของธรรมชาตินะคะเพราะว่าธรรมชาตินั้นเป็นที่อยู่อาศัยของอะไรคะลูก สัตว์ป่าแล้วก็เป็นวงก็เรียกว่าวงจรชีวิตนะคะถ้าเด็กๆเรียนวิทยาศาสตร์มาแล้วก็จะได้รู้ว่าถ้าไม่มีป่า อย่างเช่นถ้าเราตัดไม้ทำลายป่าเยอะๆข่าวตอนนี้ที่อยู่ตามภาคต่างๆก็คือข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะถ้าเราตัดไม้ทำลายป่าเยอะๆนะคะ ค่ะนะคะบางทีก็อย่างที่บอกก็คือเขาเรียกว่าธรรมชาติเริ่มจะลงโทษนั่นเองนะคะและต่อมาค่ะสิ่งแวดล้อม ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นบ้านนะดินสอ สมุดกบเหลานะหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆเสื้อผ้านะคะเหล่านี้ นะคะเป็นวัดนะคะบ้านรถอะไรอีก นะถนนหนทางนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์นั้น สร้างขึ้นมาทั้งนั้นนะคะไม่ใช่สิ่งแวดล้อมที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะคะอะไรอีกเอ่ยที่เรามนุษย์สร้างขึ้นมา มีอะไรอีกเอ่ยที่อยู่รอบตัวเราที่เด็กๆบอกครูไปเมื่อสักครู่นี้ เอาแอร์นะคะเพราะว่ามันร้อนมนุษย์ก็เลยคิดวิธีเอาเราเอาแอร์พัดลมนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นโต๊ะโทรทัศน์นะคะนาฬิกาคอมพิวเตอร์นะคะ กล้องกล้องถ่ายรูปเอาไม้โต๊ะเก้าอี้นะคะบันทึกลงไปด้วยนะในขณะที่คุยกับครูนะคะแต่ว่าไม่ต้องยกตัวอย่างไปนะคะลูกไม่ต้องยกตัวอย่างไป